สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่น้ำตกพลิ้วนะ น้ำตกพลิ้วน้ำตกพลิ้วนี่ครับผม ไป มากับบรรยากาศฝนโปรยปลายโอ้โห ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ จำเป็นต้องเข้าไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน น้ำตกพลิ้ว จันทบุรีนะครับ นี่ระยะทางนะครับ ไป
คนเก่ง
ไปลุย อ่างชลธารนะครับโอ้โหดูปลาเต็มเลย โอ้ เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงกันมาแล้วกันไป ลุยนี่ไง เห็นไหมโอ้ โอเค นี่ครับ สักการะก่อนนะแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ น้ำตกพลิ้ว ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อนะครับไป ธรรมชาติน้ำตกพลิ้วนะครับอืม เอาไป ถึงแล้วนี่น้ำตกพลิ้ว โอ้ โอ้น้ำเย็นมากวันนี้ฝนตกด้วยน้ำเย็นมาก ไป ลงไปข้างล่างกันพอละ โอ้ยปลาปลาปลาเต็มเลยดิดูครับผม น้ำใสมากดู ว้าว ในวันที่ฝนพรำนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะลงไป ลงไปเลยปะลุย ปลามันมาตอดขาเราแล้วตอนนี้ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยโอ้ยมาแล้วครับโอ้ยเอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ ปลาตอดขาเต็มเลย โอ้ยมาดูตรงนี้ครับโอ้ยปลาเยอะมาก ดูสิ โอ้โห อันนี้คือปลานี่เห็นไหม เขาเรียกว่าปลาพวงนะปลาพวง โอ้ยมันเยอะจริง โอ้โหดูสิดูสิ โอ้ เห็นไหม อือหือ เราจับได้ไหมมันจะกัดมือเราไหม มันจะตอดเราไหม โอ้ยตัวเล็กมาตัวเล็กมาตอดแล้ว อันนี้คือปลานะครับปลาปลาพวงปลาพวง โอ้เยอะจริง เห็นไหม โอ้เยอะจริงๆเยอะจริงๆ มันเยอะมากเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลง อย่าโดนปลาตอดนะมันจะตอดเราไหมอ่ะ โอ้เย็นมาก โอ้ เย็นเย็น
ขวัญปลามาตอดปอแล้ว
โอ้ มันกัดนม โอ้ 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 โอ้ย ปลามันตอดนมอ่ะมันกัดนมอ่ะสองข้างเลยอ่ะ โอ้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 ตายแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ปลาตอด
แล้วมันรู้สึกยังไงที่พ่อใส่ไว้ในกระเป๋า
มันก็รู้สึกวิบวับวิบวับ
เหยียบหรือยัง เหยียบหรือยัง